สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเก็บบลูเบอรี่เนาะจ้ะ หลายหลายเนาะจ้ะ แต่ว่าภาพนี้เป็นภาพเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง พิมพ์เอามาสู่พี่น้องเบิ่งจ้ะ มาเบิ่งกันเด้อจ้า ไปเก็บนำกันจ้ะ หลายแท้จ้ะพี่น้อง ถ้าตาลายก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ เพราะว่าพิมพ์ถ่ายบ่ดีปานใดจ้ะ พอได้แล้วพิมพ์ก็เอามาล้างทำความสะอาดใส่ช่องฟรีซ เก็บกินได้เป็นปีๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามพิมพ์เด้อจ้า ปีนี้พิมพ์ก็สิไปหาเก็บอีก ขอบคุณเด้อจ้าสำหรับการรับชม สวัสดีจ้า